หน่วยที่ 8 ก่อนเรียน 1. ข้อใดคือผู้ที่ได้อธิบายว่าหนี้คือนิติสัมพันธ์ระหว่างคู่กรณีสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งมีหน้าที่ตามกฎหมายต่ออีกฝ่ายหนึ่ง ศาสตราจารย์กำธร พันธุลาภ 2. ข้อใดคือลักษณะของหนี้อันเป็นสิทธิเหนือบุคคลซึ่งก่อให้เกิดความผูกพันเฉพาะกับบุคคลที่เกี่ยวข้องเท่านั้น หนี้เป็นบุคคลสิทธิ 3. ข้อใดไม่ใช่บ่อเกิดแห่งหนี้ นิติกรรม สัญญา เจ้าหนี้และลูกหนี้ 4. ข้อใดคือหนี้ตามกฎหมายในปพพ.บรร 5 ค่าอุปการะเลี้ยงดู 5. ข้อใดคือประเภทของหนี้ ถูกทุกข้อคือ หนี้แบ่งได้ หนี้แบ่งไม่ได้ หนี้อุปกรณ์ หนี้ประธาน 6. หนี้ในสัญญาค้ำประกันคือหนี้ในข้อใด หนี้มีเงื่อนเวลา 7. เมื่อทรัพย์ซึ่งเป็นวัตถุหนี้นั้นได้ระบุไว้แต่เพียงประเภทเดียว และถ้าตามสภาพแห่งนิติกรรมหรือเจตนาของคู่กรณีไม่อาจจะกำหนดได้ว่าทรัพย์นั้นจะพึงเป็นชนิดอย่างไร กฎหมายกำหนดให้ลูกหนี้ส่งมอบทรัพย์ชนิดใด ทรัพย์ชนิดปานกลาง 8. ถ้าลูกหนี้ละเลยเสียไม่ชำระหนี้ของตน เจ้าหนี้จะร้องขอต่อผู้ใดให้สั่งบังคับชำระหนี้ ศาล 9. ข้อใดเป็นความหมายของวัตถุแห่งหนี้ สิ่งที่ลูกหนี้ต้องปฏิบัติการชำระหนี้ 10. สิทธิเรียกร้องใดๆ ถ้ามิได้ใช้บังคับภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด กฎหมายกำหนดให้สิทธิเรียกร้องนั้นมีผลเป็นเช่นไร เป็นอันขาดอายุความ หน่วยที่ 8 หลังเรียน 1. ข้อใดคือลักษณะทั่วไปของหนี้ กไก่ หนี้เป็นบุคคลสิทธิ ขไข่ หนี้เป็นสิทธิเกี่ยวกับทรัพย์สิน คควาย หนี้เป็นสิทธิทางแพ่ง งองู หนี้เป็นสิทธิเรียกร้องที่ต้องใช้ภายในกำหนดอายุความ จอจานถูกทุกข้อ ตอบ จอจานถูกทุกข้อ 2. ข้อใดไม่ใช่นิติเหตุ กไก่ ละเมิด ขไข่ การงานนอกสั่ง คควาย สัญญา งองู ลาภมิควรได้ จอจาน ค่าอุปการะเลี้ยงดู ตอบ คควาย สัญญา 3. ข้อใดไม่ใช่ประเภทของหนี้ กไก่ หนี้แบ่งไม่ได้ ขไข่ หนี้มีเงื่อนเวลา คควาย หนี้แบ่งได้ งองู หนี้ตามที่รับปาก จอจาน หนี้อุปกรณ์ ตอบ งองู หนี้ตามที่รับปาก 4. หนี้ในสัญญาประกันภัยคือหนี้ประเภทใด กไก่ หนี้ต่อบุคคลภายนอก ขไข่ หนี้มีเงื่อนเวลา คควาย หนี้เพื่อการกระทำละเมิด งองู หนี้ตามที่คู่สัญญาประสงค์ จอจาน หนี้เพื่อความรับผิดต่อผู้รับประกันภัย ตอบ ขไข่ หนี้มีเงื่อนเวลา 5. ข้อใดกล่าวเกี่ยวกับชนิดของวัตถุแห่งหนี้ได้ถูกต้อง กไก่ ชนิดของวัตถุแห่งหนี้ได้แก่การกระทำการ ขไข่ ชนิดของวัตถุแห่งหนี้มี ได้แก่การกระทำการและการงดเว้นการกระทำการ คควาย ชนิดของวัตถุแห่งหนี้ได้แก่ การกระทำการ การงดเว้นการกระทำการ และการส่งมอบทรัพย์สิน งองู ชนิดของวัตถุแห่งหนี้ได้แก่การกระทำการ การงดเว้นการกระทำการ การปฏิบัติการ และการส่งมอบทรัพย์สิน จอจาน ชนิดของวัตถุแห่งหนี้ได้แก่การกระทำการ การงดเว้นการกระทำการ การปฏิบัติการ การดำเนินการ และการส่งมอบทรัพย์สิน ตอบ คอควาย ชนิดของวัตถุแห่งหนี้ได้แก่การกระทำการ การงดเว้นการกระทำการ และการส่งมอบทรัพย์สิน 6. ข้อใดกล่าวเกี่ยวกับหนี้ที่ลูกหนี้ปฏิเสธการชำระหนี้ต่อเจ้าหนี้ได้กไก่หนี้ที่ลูกหนี้ปฏิเสธการชำระหนี้ต่อเจ้าหนี้คือหนี้ที่ขาดอายุความ ขอไข่หนี้ที่ลูกหนี้ปฏิเสธการชำระหนี้ต่อเจ้าหนี้คือหนี้ที่ขาดอายุความและหนี้ที่ขาดหลักฐาน คอควายหนี้ที่ลูกหนี้ปฏิเสธการชำระหนี้ต่อเจ้าหนี้คือหนี้ที่ขาดอายุความหนี้ที่ขาดหลักฐานและหนี้ที่กลายเป็นพ้นวิสัยที่จะชำระงองูหนี้ที่ลูกหนี้ปฏิเสธการชำระหนี้ต่อเจ้าหนี้คือหนี้ที่ขาดอายุความหนี้ที่ขาดหลักฐานหนี้ขาดผู้รับรองและหนี้ที่กลายเป็นพ้นวิสัยที่จะชำระจอจานหนี้ที่ลูกหนี้ปฏิเสธการชำระหนี้ต่อเจ้าหนี้คือหนี้ที่ขาดอายุความหนี้ที่ขาดหลักฐานหนี้ขาดผู้รับรองหนี้ที่ขาดอำนาจก่อหนี้และหนี้ที่กลายเป็นพ้นวิสัยที่จะชำระตอบคอควายหนี้ที่ลูกหนี้ปฏิเสธการชำระหนี้ต่อเจ้าหนี้คือหนี้ที่ขาดอายุความหนี้ที่ขาดหลักฐานและหนี้ที่กลายเป็นพ้นวิสัยที่จะชำระ 7. ถ้าการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยเพราะพฤติการอันใดอันหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นภายหลังที่ได้ก่อหนี้และซึ่งลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบกฎหมายกำหนดให้มีผลต่อลูกหนี้เป็นประการใดกไก่ลูกหนี้เป็นอันหลุดพ้นจากสัญญาที่ก่อหนี้นั้นขอไข่ลูกหนี้เป็นอันสิ้นสุดหน้าที่ในการชำระดอกเบี้ยจากมูลหนี้นั้น คอควายลูกหนี้เป็นอันหลุดพ้นจากการชำระหนี้นั้นงองูลูกหนี้ย่อมได้สิทธิประโยชน์จากการชำระหนี้นั้นจอจานลูกหนี้สามารถเรียกร้องให้เจ้าหนี้ชำระเสียหายแก่ตนได้ตอบคอควายลูกหนี้เป็นอันหลุดพ้นจากการชำระหนี้นั้น 8. ถ้าการอันมีกำหนดพึงกระทำเพื่อชำระหนี้นั้นมีหลายอย่างแต่จะต้องกระทำเพียงการใดการหนึ่งแต่อย่างเดียวกฎหมายกำหนดสิทธิที่จะเลือกทำการอย่างใดนั้นตกอยู่แก่ฝ่ายใดกไก่พนักงานอัยการขอไข่ศาลคอควาย เจ้าพนักงานบังคับคดีงองูเจ้าหนี้จอจานลูกหนี้ตอบจอจานลูกหนี้ 9. การเลือกตามปพพ.มาตรา 199 กฎหมายกำหนดให้ผู้เลือกแสดงเจตนาต่อผู้ใดกไก่พนักงานอัยการขอไข่ ศาล คควาย พนักงานบังคับคดี งองู พนักงานพิทักษ์ทรัพย์ จอจาน ไม่มีข้อถูก ตอบ จอจาน ไม่มีข้อถูก 10 ถ้าบุคคลภายนอกจะพึงเป็นผู้เลือกตามปพพ.มาตรา 201 กฎหมายกำหนดให้กระทำด้วยแสดงเจตนาแก่ผู้ใด กไก่ พนักงานอัยการ ขไข่ ศาล คควาย เจ้าพนักงานบังคับคดี งองู เจ้าหนี้ จอจาน ลูกหนี้ ตอบ จอจาน ลูกหนี้